ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Thekanyasorn นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็กดติดตาม IG ให้แหวนด้วยนะคะ ชื่อ Thekanyasorn เหมือนกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แหวนจะมาสอนทุกคนนะคะ ใช้ IG Story นะคะ โดยการที่ใส่เพลงใน IG Story แล้วก็แชร์ที่เล็กๆ น้อยๆนะคะ ต่างๆเนาะใน IG Story นะคะ ก็ถ้าใครเนี่ยรู้แล้วหรือว่าทราบวิธีใส่เพลง IG Story แล้วก็ดูไปเพลินๆแล้วกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวแหวนจะแนะนำวิธีนะคะต่างๆเนาะผ่านมือถือแล้วก็อธิบายไปแบบช้าๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่มือถือของตัวเองเลยนะคะ ลองทำไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะหรือว่าจะดูอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวแหวนจะอยู่ที่หน้ามือถือของแหวนแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเนี่ยไปอัปเดต IG เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ แหวนเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละเนาะช่วงนี้แบบ IG แบบ IG Story เพลงเนี่ยใส่เพลงใน IG Story เนี่ยมันมีมันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแหวนจะสอนเผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะก็เข้าไปที่บวกนะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วกดไปที่ Story ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นหน้าแหวนแล้วเนาะ โอเค เสร็จปุ๊บ เวลาที่เราเนี่ยจะใส่เพลงใน IG Story นะคะ เราก็จะต้องไปเลือก รูปหรือว่าเลือกวิดีโอมา1รูปนะคะ เดี๋ยวแหวนจะเลือกเป็น วิดีโอละกันนะคะ โอเค เป็นวิดีโอนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่เห็นฟังก์ชันด้านบนไหมคะ จะเห็นที่เป็นหน้าคนแล้วก็ยิ้มยิ้มนะคะ ไอคอนยิ้มนะคะ กดเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่เห็นคำว่าถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเขียนว่าเพลงเนาะ แต่ของแหวนเนี่ยเขียนคำว่า music นะคะ music กดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บ เนี่ยจะขึ้นมาเลยนะคะ เพลงเนาะ เนี่ย ขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราสามารถเลือกเพลงได้จากใน ทั้งหมดใน IG เนี่ยได้นะคะ หรือว่าเราจะ search หาเพลงเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่แหวน search หาเพลงที่เราชอบเนาะ แล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนะคะ ก็เพราะว่าเป็นระบบใน IG เนาะ เขาก็จะเลือกเพลงที่เขามีมาใส่ให้อะไรเงี้ย ถ้า search หาไม่เจอก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนเรื่องเพลงไทยต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ บางทีระบบเนี่ยตอนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยเขายังไม่จำเพลงไทยนะคะ ก็จะโชว์แต่เพลงภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็บางคนอยากได้เพลงไทยเนี่ย ถ้าจะ search หาเจอเพลงนึงแล้วเราก็สามารถใช้เพลงนั้นไปได้เลย แล้วก็ทีเนี้ยระบบเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าคนนี้คนไทยอะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มโชว์เพลงไทยมาให้มากขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแหวนจะ search หาเพลงไทยละกันนะคะ เพลงที่แบบแหวนใช้ แล้วน่าจะมีเนาะก็เพลงนี้แล้วกันเนาะวัดปะละ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแหวนจะอธิบายนะคะเป็นฟังก์ชันเนาะตรงนี้เนาะ โอเคตรงเนี้ยฟังก์ชันไอคอนเนี่ยจะมีทั้ง6ไอคอนนะคะไอคอนแรกเลยเนี่ยก็คือจะ เป็นเวลาที่เพลงไหนที่มีเนื้อเพลงนะคะตัวเนี้ยมันก็จะโชว์เนื้อเพลงขึ้นมาเลยค่ะเนาะเนี่ย เห็นไหมคะจะโชว์เนื้อเพลงเข้ามาเลยอันนี้ก็เหมือนกันไอคอนที่2นะคะแต่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์เนาะเนี่ย โอเคประมาณนี้ ที่3เห็นปะคะ ที่4ก็เหมือนกันจะขึ้นเป็นเนื้อเพลงขึ้นมานะคะส่วนตัวที่5นะคะก็จะเป็น ชื่อเพลงเนาะแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวที่6ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะลองไปเล่นกันดูได้เลยนะคะส่วน เลข13เนี่ยเห็นไหมคะถัดมาเนาะด้านล่างเนาะตัวนี้จะเป็นความยาวของวิดีโอนะคะวิดีโอใน IG Story เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหมด15วิความยาว15วินาทีนะคะแล้วก็จะถูกลบไปในภายใน24ชั่วโมงเนาะวิดีโอของแหวนมันยาว13วินาทีนะคะก็จะขึ้นแค่เพลงเนี่ย13วิแล้วก็เดี๋ยวดู ถัดมานะคะล่างสุดนะคะก็จะเป็นบาร์เนื้อหาเอ้ยไม่ใช่บาร์เนื้อหาเป็นบาร์เพลงนะคะทั้งเพลงของเพลงนี้เนาะเราสามารถเลือกท่อนได้ว่าเอ้ยจะเอาท่อนไหนดีอะไรเงี้ยท่อนไหนที่เราชอบเราก็สามารถเลื่อนได้นะคะเนี่ยจะเอาท่อนแรกไหมท่อนกลางไหมท่อนฮุกไหมอะไรท่อนท้ายไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงบางเพลงเนี้ยความสนุกมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าจะลบเพลงนะคะ ให้ทำแบบนี้เลยอยากเปลี่ยนเพลงใหม่เมื่อกี้เนาะเลือกเพลงไปก่อนละกันอะ เพลงนี้เนาะเสร็จปุ๊บถ้าเราจะลบเพลงเราเลื่อนลงมากดค้างเลื่อนลงมา แค่นี้เลยใส่ถังขยะนะคะก็สามารถลบได้ง่ายๆเลยเนาะแล้วถ้าสมมุติใครอยากที่จะ save เพลงใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเราเจอเพลงนี้อะแล้วเราแบบอยากได้เพลงนี้มากไปเจอเพลงแบบ IG Story เพื่อนมาเฮ้ยอยากได้เพลงนี้อะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แหวนเนี่ยลองทำแล้วเนาะสำหรับ IG ส่วนตัวแล้วก็ IG ร้านนะคะจากการที่แบบ test แล้วเนี่ย IG ส่วนตัวแหวนนะไม่สามารถ save เพลงใน IG Story ได้แต่ว่าIG ร้านเนี่ย หมา
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวกลับมาแมทนิดนึงนะคะ IG ส่วนตัวแหวน IG เนี่ยไม่สามารถที่จะ save เพลงใน IG Story ได้เลยแต่ว่าIG ธุรกิจเนาะBusiness นะคะเราสามารถ save เพลงจาก IG Story คนอื่นๆได้นะคะเดี๋ยวเราไปลองทำดูแล้วกันเนาะตอนนี้นะคะแหวนเข้ามาใน IG ธุรกิจนะคะ IG ร้านของแหวนเนี่ยให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู search หาเพลงของเพื่อนแล้วกันเนาะดู IG Story เพื่อนละกัน สมมุติว่า เดี๋ยวเลือกที่มีเพลงหน่อยๆแล้วกันเนาะ กดเบานิดนึง โอเคเสร็จปุ๊บจะเห็นไหมคะคำว่า ตรงที่ See Translation นะคะ เราสามารถกดเข้าไปนะคะ เราก็จะมีรายละเอียดให้ดูนะคะ View Song Detail นะคะ แล้วก็ แปลนะคะ อันเนี้ยข้างบนเนี่ยก็คือ ดูรายละเอียดของเพลงเนาะ เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ เราอันเนี้ยจะเห็นคำว่าเป็นเพลงขึ้นมาเลยเนาะ ชื่อเพลง แล้วเราก็กด save เพลงได้เลย หรือว่าจะส่งหาเพื่อนก็ได้นะคะ เราก็กด save เพลงเลยค่ะ เสร็จปุ๊บ เพลงนี้ชื่ออะไร Best Friend ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราก็จะไปดู ที่ IG ของเราว่ามีเพลง Best Friend ขึ้นมาไหม โอเค สมมติว่าถ่ายหน้าแหวนก่อนละกันเนาะ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ลองเข้าไปดูนะคะที่ emoji icon เหมือนเดิม ไม่ใช่ emoji สิ ไอคอนหน้ายิ้มเนาะ เข้าไปที่เพลง เช็คดู เห็นไหมคะ จะขึ้น คำว่า save อยู่เลยเนาะ ข้างบน เราสามารถกดไปเช็คดูได้เลย กดเข้าไปที่ save นะคะ แล้วเพลงที่เรา save เมื่อกี้ก็อยู่ในอัลบั้มที่ save ของเราเรียบร้อยเนาะ Best Friend นะคะ ทีนี้เราก็สามารถกดใช้เลือกเพลงที่เรา save เนี่ยมาได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือเพลงที่แหวน save ไว้ทั้งหมดนะคะ แหวนหวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ยใส่เพลงใน IG Story ยังไง save เพลงใน IG Story ยังไงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะไปลองปรับใช้เล่นกันดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่เพลงใน IG Story เนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวามากขึ้นแบบเฮ้ยดู IG Story คนอื่นๆเนี่ยเอ้ยเขาใส่เพลงยังไงเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถใส่ได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ IG ให้แหวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ